ค่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ Hardcore ข่าวค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ทางพิเศษเพื่อคนพิเศษ ชาวเกาะ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ บริษัทอำพลฟูดโปรเซสซิ่งจำกัด ร่วมกับการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ลงนามในบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ โครงการกล่องวิเศษ ทางพิเศษรักโลก ซึ่งนับเป็นปีที่ 5 เพื่อรวบรวมและนำกล่อง UHT มารีไซเคิลเป็นโต๊ะเก้าอี้นักเรียน และนำไปมอบให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน นอกจากนี้ยังมอบเงินสนับสนุนเพื่อก่อสร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนที่ถูกเพลิงไหม้กว่า 8 แห่งทั่วประเทศ โดยบริษัทอำพลฟู้ดรับหน้าที่คัดแยกกล่อง UHT แล้วนำไปรีไซเคิลเพื่อช่วยลดปัญหาขยะ การตัดไม้ทำลายป่า และมอบโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน อีกทั้งยังเป็นการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และนโยบายความรับผิดชอบต่อสังคม โดยในปีนี้มีเป้าหมายที่จะรวบรวมกล่อง UHT ให้ได้อย่างน้อย 900,000 ชิ้น เพื่อนำไปรีไซเคิลและนำไปบริจาคให้แก่โรงเรียนที่ขาดแคลนต่อไป
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ 024669955
เต็มที่กับการ